อย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่พี่ๆนักข่าวได้เห็นนะครับว่า มาร่วมรับฟัง นะครับมาดูว่าสิ่งที่ทำตรงนั้นถูกต้องหรือไม่ ก็ผมเห็นว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าอย่างเช่นพี่สิทธาเองหรือ พี่รัชพลเองก็อยู่ไกลคุณสิทธาเองก็เข้ายากเห็นไหมฮะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการมีทนาย เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์ว่าจะต้องมีคนเดียว นะครับ ต่อให้มีทนายมาเพิ่มอีกสัก2 คนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับมันเป็นสิทธิ์ของ คนที่จะว่าจ้างหรือคนที่เขาร้องขอ นะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำตัวนิดนึงก็คือเป็นทนายความนี่แหละทนายอาชีพมาในลักษณะของการเป็นวิชาชีพ แล้วก็ ไม่เกี่ยวข้อง คือไม่ได้เป็นทีมงานใครเลยเมื่อวานนี้ผมก็ฟังข่าวอยู่เห็นบอกว่าเป็นทีมงาน ของทนายรัชพลเห็นไหมครับผู้สื่อข่าวเองบางทีก็อาจจะได้ข้อมูลไป ในลักษณะที่คลาดเคลื่อน นะครับฝากเรียนทุกท่านเลยนะครับถ้าอยากรู้อะไรให้ถามเจ้าตัว เพราะการทำข่าวเป็นการนำเสนอออกไปโดยที่บางทีนักข่าวเป็นการสัมภาษณ์พูดออกไป ถูกไหมครับ ข้อมูลที่ออกไป ที่สอบถามจากบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะบุคคลหรือใครก็ตามมาเป็นข้อมูลดิบ บางทีมันเป็นความคิดเห็น คุณถาม คนในกอก็ความคิดเห็นของเขาในขอความคิดเห็นเขาเสร็จแล้วนำเสนอข่าวไป ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องอะไรก็ให้มาถามเจ้าตัวเลย มันจะชัวร์กว่า นะครับแล้วก็ เรื่องที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับนะฮะมาอยู่ตรงนี้ ผมอยากจะฝากไปยังท่านที่กำลังรับชมรายการเลยกันนะฮะ คือบางทีทนายความมาทำหน้าที่นะครับบางที การมาทำหน้าที่ของทนายความมันเป็นเรื่องที่ จำเป็น นะฮะวันนี้ ตามสื่อต่างๆ ได้พิพากษากันไปเองหมดแล้ว นะครับผมก็ติดตามคดีนี้แหละฮะ มีการพิพากษาไปแล้วโดยศาลไซเบอร์ ก็คือสื่อโซเชียลต่างๆนี่แหละ ลุงพลผิดลุงพลผิดลุงพลผิด ผมถามทุกท่านที่กำลังถ่าย รูปกันอยู่ตรงนี้ มีหลักฐานกันไหมครับสมมุติก่อนนะครับผมสมมุติก่อน ถ้าวันนี้ลุงพลผิดก็อยากจะให้ ทางเจ้าที่ตำรวจดำเนินการไปเลย ถูกต้องไหมครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนกระทำความผิด แต่ถ้าวันนี้ยังไม่มีหลักฐาน เราต้องสันนิษฐานก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อน นะฮะ เพราะฉะนั้นสื่ออะไรก็ตามที่จะออกข่าวไปก็ต้องไปรับผิดชอบกันเอาเอง ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรไปรับผิดชอบกันเอาเอง หมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทพรบคอมก็พรบคอมว่ากันไป แต่มันก็อยู่ที่ผู้เสียหายว่าเขาจะดำเนินคดีหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องประชาชนก่อนว่า เวลาเรารับฟังสื่อมาสื่อที่ออกทางโซเชียลต่างๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะมันเป็นข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการชำระหรือการตรวจสอบหรือผ่านกระบวนการยุติธรรม ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลย นะครับแต่วันนี้กลายตกเป็นจำเลยสังคมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่มานั่งอยู่เนี่ย เรื่องนี้จริงๆอย่างเช่นคดีอย่างเงี้ยมันมีเกิดขึ้นทุกวันในศาล แต่พอเป็นลุงพลเป็นคนที่น่าสนใจหน่อยกลายเป็นเนี่ยสื่อมาเป็นร้อยเลย นะครับนะฮะผมฝากตรงนี้ขอความเป็นธรรมไปก่อน นะฮะแล้วก็ อย่าเอาผมไปโยงกับ ทนายท่านอื่นหรืออะไรท่านอื่นขอร้องจริงๆครับ ขอผมมาทำหน้าที่อย่างสบายใจอย่าให้ผมนอนไม่หลับเลยครับ นะครับทุกคนมีใครก็ตามถ้ามีคดีผมเชื่อได้ว่ายังไงไม่มากก็น้อยก็มีความกังวล นะฮะ แต่บางทีเราก็ต้องมีความรู้สึกที่จะต้องปรับตัวกับมันให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีคำถามบางคำถามอะไรอย่างผมไม่ตอบ ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องหรือถ้าดูแล้วมันเป็นเรื่องความลับทางคดี หรือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเสนอความเห็นมันอาจจะพาดพิงคนอื่น ผมขออนุญาตพี่ๆทุกคนเลยนะครับว่าผมอาจจะขอไม่แสดงความเห็นนะ โอเคนะฮะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมขอพูดก่อนที่ท่านจะถาม นะครับอ่ะโอเคครับมีอะไรจะให้ลุงพลพูดก่อนไหมครับหรือยังไง มีไหมครับ
ขอเรียนถามเรื่องคดีเลยค่ะ
อ่ะโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันข่าวนะคะ
อ่ะ
ขอเรียนถามเลยค่ะ
เรื่อง
เมื่อวานเนี่ยค่ะ สรุปแล้วเจ้าหน้าที่แจ้งกี่ข้อหายังไงบ้างคะ
ครับ เท่าที่เห็นนี่ก็มีอยู่สองพรบสองข้อหานะครับ ก็พรบป่าไม้กับพรบป่าสงวนสองอย่าง ก็เป็นเรื่องธรรมชาติก็คือตรงนี้อยู่ในเขตป่าสงวนก็ว่าไปตามนั้นก่อนนะฮะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอย่างนี้แสดงว่าเราจะต่อสู้คดียังไงอะคะเพราะว่า
คือเพิ่งจะรับเรื่องมาเมื่อคืนนี้หมาดๆทางตำรวจเองก็เปิดโอกาสเพราะมันเป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะหาพยานหลักฐาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พยานหลักฐานพยานบุคคลหรืออะไรก็ได้ที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ วันนี้ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าตรงนี้คือพื้นที่ป่าสงวนนะฮะ แต่จะบุกหรือไม่หรือตั้งใจบุกหรือไม่ขอเวลาไปทำงานก่อน
อืม
มันถึงจะถูก แต่วันนี้ทุกท่าน ออกข่าวไป นักเลงคีย์บอร์ดต่างๆก็ เริ่มแล้ว
ค่ะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอันนั้นเป็นข้อคิดเห็นอันนี้ดิฉันเรียนถามประเด็นเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับนะ นะ ครับ
คือกรณีการก่อสร้างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในพื้นที่เนี้ยตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าสงวนชาวบ้านก็รู้แต่กรณีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินเนี่ยถือว่าผิดวัตถุประสงค์ไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นในคดีผมขออนุญาตไม่เสนอความเห็นครับเพราะผมจะทำหนังสือชี้แจงไป
โอเค ได้ค่ะงั้นขอเรียนถามลุงพลเลยค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ครับ
เราจะดำเนินการต่อสู้คดียังไงคะลุงเพราะว่าเหมือนชาวบ้านในเนี้ยเขาก็รู้หมดว่าตรงเนี้ยป่าสงวนและบางคนก็มีสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็ต้องรอให้ทนายแล้วก็
รอทนาย ครับนั่นแหละ
ทางด้านกฎหมายนะครับที่จะให้คำตอบเพราะว่าผมเชื่อว่าชาวบ้านคงจะไม่มีความรู้ถึงขนาดนั้นครับ
ครับ
ลุงพลรู้สึกว่าถูกรังแกไหมคะณเวลานี้
ต้องแล้วแต่มุมมองครับ
อืม
ครับ
ถาม
ตอนนี้ที่มีการก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยลุงพลเชื่อไหมว่าเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจที่จะก่อสร้าง
ก็ เบื้องต้นก็คือมันเป็นการทำให้มุกดาหารมีแหล่งท่องเที่ยวครับ
ก็คือบริสุทธิ์ใจแค่นั้นเอง
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่ มีการสอบถามอะไรยังไง
นี่ขอถามตอบตรงนี้ที่ทุกท่านเห็น ที่อ้างว่าสอบเครียดยาว6 ชั่วโมงไม่ใช่นะครับ บังเอิญเจ้าที่เขาเตรียมเอกสารนานครับ
ครับ
จริงๆสอบไม่ถึง15 นาทีก็รู้เรื่องครับ
ครับ
เพียงแต่พอเจ้าที่ป่าไม้เขาเพิ่งมาเขาเตรียมปิ้นนู่นอาจถ่ายผิดอีก ก็ปิ้นใหม่อีก นะครับมันภาพมันก็เลยออกไปว่าเอ๊ะทำไมสอบเครียดยาวนาน6 ชั่วโมง ไอ้ที่พวกผมเดินออกมาตาเบลอแต่หนึ่งหิวข้าวส่วนหนึ่งแน่นอนแล้ว สองผมขับรถมาจากหนองคาย นะครับนี่ก็ถูกอยู่ในนั้นตั้งนาน ง่วงก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ใช่สอบเครียดนะครับ เพราะการมารับทราบข้อกล่าวหาก็เราก็ตอบภาคเศษไปก่อนอยู่แล้ว ตามสิทธิ์นะฮะแก้ข่าวนิดนึงเดี๋ยวว่าทำไมมานั่งสอบเครียดกันเลย6 ชั่วโมง แต่เตรียมเอกสารไปถึง10 20 นาทีก็เสร็จครับ แค่นั้นเองครับนะฮะ
ทำไมถึงตัดสินใจปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้ง
เป็นสิทธิผู้ต้องหาเบื้องต้นก่อน นะครับเพราะเราต้องไปดูก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่ที่สิ่งที่เราทำนี่ผิดจริงไหม หรือเราตั้งใจหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งสุดท้ายเดี๋ยวขึ้นสู่กระบวนการเดี๋ยวท่านก็รู้กันทั้งหมดเลยนะฮะขอโอกาสให้เขาก่อน ไม่ใช่ตำรวจจับปุ๊บต้องบอกคนนี้ผิด ท่านเคยเห็นไหมครับคดีที่ตัดสินไปแล้วยกฟ้องสุดท้ายมีใครไปรับผิดชอบชีวิตเขาบ้างไหม
ทนายบอกว่าขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยค่ะ
หลายๆคดี ก็ไปตามกระบวนระยะเวลาของกฎหมาย
กี่วัน
ก็ต้องดูที่กฎหมายก่อนว่าตำรวจเขาจะมีการตรวจสอบประวัติอะไรยังไงแล้วก็เรียก ไปอีกทีส่งตัวอัยการยังไงก็ว่ากันไป
แล้วเราจะเสนอเป็นยังไงคะเป็นไปให้ปากคำเลยหรือว่าจะเป็น
คง ขออนุญาตไม่เสนอความเห็นตรงนี้เพราะมันเป็นความลับทางคดีนะครับ
งั้นวันนี้ที่เราจะแถลงชี้แจงกับสื่อมวลชนตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการให้สื่อมาจำนวนมากเราต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกไปทางสังคมอะคะ
ครับ ก็เมื่อกี้ก็พูดก่อนจะเข้าการสัมภาษณ์แล้วหนึ่งส่วน
ค่ะ
ก็คืออยากให้ความเป็นธรรมกันก่อนอย่าพึ่งพิพากษาเขา
ตัดสิน
วันนี้ถ้าลุงพลทำผิดก็สมควรที่จะไปรับโทษ ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำผิด แต่ถ้าหากเรารู้ตัวว่าเราผิดแล้วเราสามารถแก้ไขผ่อนผัน ได้เราก็ควรทำ แต่ถ้าเกิดมุมตีกลับเลยว่าเขาไม่ผิด มีใครในนี้ที่กล้าจะยืนยันตรงนี้ไหมครับว่าจะรับผิดชอบ มีไหมครับสื่อสักอันก็ได้มีไหมครับ มีไหมฮะ คือผมก็ไม่เห็นมีใครมาสักอันหนึ่งตอนที่คดีเก่าๆนะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างเรื่องในทางคดีขออนุญาตไม่เปิดเผยดีกว่ามันเสียมารยาททนายความด้วย
ทนายครับ
นะครับ
ขอถามลุงพลนิดนึงครับอยากให้ลุงพลยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าไอ้ที่ดิน2 งาน2 งาน 13 ตารางวาที่เราได้มาตกลงแล้วเป็นการซื้อขาย หรือว่าเป็นการให้มาด้วยเสน่หาแล้วเราคิดว่าเขาให้เราก็เลยจ่ายเงินไป
ตรง นี้ยังคงไม่ขอให้
อัน
อยากให้ยืนยันอีกทีหนึ่งครับ
นี้ต้องถามมาเจ้าของที่เดิมนะครับ
ครับใช่เพราะเรา
ครับ
รับมาอย่างนั้นก็รับมาอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
นะครับ
ตอนแรกลุงบอกลุงซื้อมา
ก็ความเข้าใจครับความเข้าใจมันคลาดเคลื่อนได้ก็ต้องถามเจ้าของที่ครับ
แต่ก่อนนะเขาให้กันฟรีๆก็ได้
อืม
คุณป้า นะฮะอ่ะ
ลุงอันนี้ผมถามเผื่อนะ
มีอีกไหมฮะ
ครับ
แล้วเงินที่มันเหลือที่บริจาคมาสร้างพญานาคอะ
ยังอยู่ในบัญชีครับบัญชียังถูกอายัดอยู่ครับ
สมมติถ้าหากว่าไม่ได้สร้างเนี่ย
ครับ
เงินตรงนี้จะเอาไปทำอะไร
อันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่เงินผมครับ
โดยหลักการ ถ้าไม่ทำตามวัตถุประสงค์ก็ต้องคืนโดยหลักการ
อืม
แต่ถ้าผู้ที่บริจาคยินดีมอบให้ ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพล นะครับ เพราะลุงพลตอนที่เปิดรับบริจาคผมก็ดูข่าวอยู่เหมือนกันว่าจะเอามาทำพญานาค แล้วก็ทำตามวัตถุประสงค์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นลุงพลก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเหลือแล้วจะจัดสรรไปอย่างไรก็คงต้องเป็นดุลพินิจของเขา ถูกไหมฮะถ้าสมมติว่าตัวพี่นักข่าวเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ให้เงินมาก็เป็นสิทธิ์อยากจะได้คืนก็เอาคืนไป นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเขาทำไปแล้ว แต่เมื่อทำไปแล้วอาจจะบกพร่อง อาจจะไม่รอบคอบ จนกระทั่งมีเรื่องเมื่อวานนี้มาเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับ ทุกอย่างมันต้องยอมรับ มันถึงจะแก้ไขปัญหาได้ นะครับ
ข้อหาที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งค่ะเขาบอกว่ามันเป็นการใช้ที่ดินที่ผิดไปจากวัตถุประสงค์ตรงนี้ถ้าทนายตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันใช้ผิดวัตถุประสงค์
ก็ประมาณนั้น ผมยังไม่ได้เดินพื้นที่เลยครับเนี่ยเมื่อคืนกลับไปนอนแล้วก็รีบมาเนี่ยครับ เดี๋ยวขอเวลาผมนิดนึงก่อน คิดว่าน่าจะมีเป็นระยะระยะ นะครับคิดว่าจะมีเป็นระยะ
ส่วนตัวลุงพลทราบข้อกฎหมายข้อนี้มาก่อนไหมคะว่าเรื่องของการใช้ที่ดินเนี่ยเราสร้างอะไรได้บ้างยังไงอะ
ระยะ
เรื่องกฎหมายไม่ทราบครับ
นั่นนะฮะ
ความรู้สึกวันนี้อะค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามาปักป้ายประกาศยึดแปลงเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ที่ต่างๆมันจะได้ถูกต้องสักทีครับ
แสดงว่าก็พร้อมที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคำถามนี้โอเคถูกต้อง
ครับผม
ตอนนี้ตังเหลืออยู่ในบัญชีประมาณเท่าไหร่จากร้านเก่า
คงสงวนไม่แถลงดีกว่าครับ
เออ ไม่รู้ไม่ได้เอาบัญชีออกมาครับ
ไม่แถลงดีกว่าอย่าไปแถลงดีกว่า
ครับ ครับ
ไม่ต้องแถลงดีกว่า นะครับ
ท่านคะขอย้อนไปเรื่องที่ดินนิดนึงค่ะเอกสารทป.4
ครับ
เนี่ยตอนนี้เอกสารในพื้นที่ของลุงพลเองเนี่ยค่ะด้วยความเคารพยังเป็นชื่อของครูประดิษฐ์อยู่ใช่ไหมคะ
ผมยังไม่ทราบครับ
ถามลุงพลค่ะเป็นชื่อของครูประดิษฐ์อยู่ใช่ไหมคะ
ผมยังไม่ทราบจริงๆ ผมยังไม่เห็นเลย
เราก็ไม่รู้
ผมก็ยังไม่เห็นเอกสารของท่านนะ
ครับ
เกิดทันหรือเปล่า
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปขอคัดนี่แหละจะไปดูถ้าลองไปถามป่าไม้ดูก็ได้นะครับนะฮะ
ครับ
นี่ดีกว่าเท่าที่มีอยู่ในมือแค่นี้แหละครับ ที่รับทราบแจ้งข้อกล่าวหามา
ถามท่านทนายเป็นความรู้ถ้าสมมติว่าพื้นที่ตรงนี้ชื่อเป็นชื่อของครูประดิษฐ์เนี่ยค่ะแล้วกรณีของการสร้างอะไรต่างๆเนี่ยในมุมของทนายนี่ เข้าข่ายความผิดไหมคะ
ก็เนี่ยฮะก็ท่านดูเลยครับ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาอย่างเงี้ยแต่ผมไม่กล้าฟันธงว่าผิดหรือไม่ผิดเพราะผมไม่ใช่ศาล เพราะการกระทำทุกอย่างบางอย่างมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าเจตนา ซึ่งบางทีเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปตอบตรงนั้นได้ คดีนี้อาจจะไปอีกปีหนึ่ง2 ปีก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะคดีทั่วไปก็หลายเดือน นะครับกว่าตำรวจจะส่งสำนวนส่งอัยการ นะครับ เดี๋ยวผมคงให้ความเห็นอีกทีหนึ่งถ้าเราดูแล้ว แนวทางไปยังไงก็ตัดสินใจเอาคนตัดสินใจไม่ใช่ผมนะ คงต้องเป็นเจ้าตัวเขาเองนะครับ นะ ครับ
ลุงพลบอกว่ารู้สึกดีใจที่เจ้าหน้าที่มาปักป้ายยึดว่าจะทำได้ให้ถูกต้อง แล้วเงินทั้งหมดที่เราใช้ในการก่อสร้างอย่างเงี้ยเรารู้สึกเสียดายไหมคะ
มันไม่ใช่เงินผมครับมันเป็นเงินของ FC หรือแม้กระทั่งคนที่เขาอยากให้สร้างครับ
จริงๆก็น่าเสียดายนะเป็นผมผมก็น่าเสียดายนะ
ไม่ได้แบบ
ของดีๆนะ
นะก็เกิดขึ้นแล้วครับ มันเป็นประโยชน์แล้วครับ
มันอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
เป็นประโยชน์แล้ว
ใช่ครับเพราะทุกอย่างมัน เป็นผลงานออกมาแล้วครับ
คือ พี่
จะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับเข้าใจ
พี่นักข่าวครับ การสร้างแบบนี้จริงๆมันเป็นรูปเคารพ มันไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องที่จะเข้าไปอยู่ ภาษาผมเขาเรียกว่าเหมือนกับที่พึ่งทางใจ เคารพก็มาไหว้ไม่เคารพไม่ต้องมาไหว้ ศรัทธาก็มาไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมา ถูกไหมฮะตู้วางไว้ตรงนั้นใครอยากบริจาคก็บริจาคคำว่าบริจาคคือสละแล้ว นะครับ แต่ถ้ามีการตั้งป้ายว่าใครจะมาไหว้ต้องเก็บคนเราสัก200อย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยกับลุงพล ผมไม่เห็นด้วยครับเหมือนเราไปวัดทั่วๆไปที่เราไปไหว้พระธาตุต่างๆนะฮะ เราก็ไปไหว้ตามกำลังศรัทธาเราอยากสะเดาะเคราะห์ วันนี้เพิ่งได้ข่าวว่ามีคนถูกหวย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ นะครับเพราะฉะนั้นคือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ผมว่าให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินไปเถอะ มันจะไปกันใหญ่เลยบางที นะครับ นะฮะอ่ะ
สอบถามลุงพลนะคะค่าใช้
มีไหม
ครับ
จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ตอบไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้
ยังสร้างไม่เสร็จ
ยังสร้างไม่เสร็จยังไม่สรุปบัญชีต่าง
ใช้ไปแล้วคร่าวๆประมาณเท่าไหร่อะคะลุงพล
ๆก็รวมๆ600,000 กว่าแล้วครับ
รวมค่าวัสดุรวมค่าแรงทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับใช่ค่าแรงนี้เบื้องต้นจ่ายช่างไปแล้ว400,000ครับทำไป3 งวดครับ
อ่ะมีไหมครับ นะฮะ
แบบนี้ลุงต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรให้ช่างที่ทำไหมคะเหมือนเขารับงานไว้แล้วแล้วก็ไม่
วันนี้ อยู่ที่ตกลงกัน
ยังครับยังไม่ได้คุยกับช่างครับเพราะว่าช่างเขากลับบ้านอยู่
เดี๋ยวให้ตกลงกัน
อ๋อโอเค
ครับ
นะ คดีอื่นผมขออนุญาตไม่ยุ่งจริงครับเพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง นะครับเดี๋ยวผิดมารยาทด้วย มีไหมครับ ฝากถ้าไม่มีมีไหมฮะมีไหมฮะพี่ๆถ้าไม่มีผมจะทิ้งท้าย นะครับ การนำเสนอข่าวผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับผมเห็นด้วยเพราะพี่น้องประชาชนก็สนใจ แต่คนที่จะต้องพึงระวังมากที่สุดคือคนเสพข่าว คนเสพข่าวก็คือคนฟังทั้งหลายแหละที่อยู่ทางบ้านนี่แหละครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการเสพด้วย เพราะสิ่งที่พี่นักข่าวเสนอไปผมใช้คำภาษาง่ายๆคือเป็นข้อมูลดิบ ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองหรือตรวจสอบหรือผ่านกระบวนการศาลมาอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้มีคนรายงานข่าวไปว่า ผมเป็นทีมงานทนายรัชพล ซึ่งไม่จริงครับ นะครับความคลาดเคลื่อนมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ให้ ชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินเขา นะฮะฟังข่าวได้ครับเราต้องฟังข้างไว้ข้างก่อนแล้วเราก็มากลั่นกรองเอา นะครับส่วนตัวผมเอง วันนี้มานี่คือนะทนายวิชาชีพนะครับอย่าเอาไปโยงกับใครนะครับผมไม่ได้โยงกับใครผมไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้น ถ้า ว่าจ้างทำงานก็ทำ นะครับนะว่าจ้างทำงานผมก็ทำถ้าไม่ว่าจ้างผมก็เป็นที่ปรึกษาได้ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่ถ้าดูแล้วผมดูแล้วว่าไม่ถูกต้องผมอาจจะถอนตัวได้เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ได้ผูกมัดกัน นะครับเมื่อวานรับปากว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องเมื่อคืนก็เลยมา ไม่งั้นผมกลับบ้านแล้ว นะฮะ นะครับโอเคนะฮะ มีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีนะฮะไม่มีอ่ะพี่จะทิ้งท้ายหน่อยไหมอ่ะ ฝากอะไรนิดนึง
ก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชน ทุกแขนงนะครับแล้วก็ทุกสำนักนะครับที่ให้ความสนใจนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็อย่างที่ท่านทนายพูดนะครับก็คือ การดูข่าวนะครับก็ขอให้ดูข่าวอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ ให้นำไปพิจารณาว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือมีการ แต่ว่าสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปไวนะครับมีการคอมเมนต์ดุด่าอะไรกันเนี่ยก็ อันไหนที่ไม่ควรพึงกระทำก็ อันนี้ คือถ้าทำไปแล้วมันจะกระทบ หลายๆคนนะ ผมก็อยากจะฝาก คนที่ดูข่าวนะครับ ถ้าความจริงอย่างที่ทนายพูดก็คือถ้าเกิดท่านอยากรู้ความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูผ่านสื่อนะครับหรือแม้กระทั่งเข้ามาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอกเนี่ย อันนี้ ต้องเรียนให้ทราบว่า ข้อมูลอันเป็นจริงมันนะครับมันจะอยู่ที่ผมนะครับกับป้าแตนนะครับซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งถ้าได้เข้ามา ได้คุยแล้วก็ได้รับฟังจากที่ผมพูด อะไรต่างๆไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านเมืองเรานะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองก็ขอให้สื่อมวลชนทำงานแบบมีคุณภาพแบบนี้ต่อไปครับ
โอเค